iPhone 14 Pro Max เจอกับ Tesla Pi ใครจะแจ๋วกว่ากันครับ
You feel alive, let's hit the dance floor. Don't work too hard, my break a backbone. Return of the Mac, the king is back though. Corvette and cash, I never lack those. She saw the stone, you know how that go. Fatality, my diamonds that cold. Versace trunks, I
วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโทรศัพท์ในอนาคตนะครับ ซึ่งทั้ง 2 เครื่องนี้เป็นที่น่าสนใจและน่าจับตาอย่างยิ่งก็คือ iPhone 14 Pro Max นะครับ ถ้ามาเทียบกับ Tesla Pi นะครับ ใครจะแจ๋วกว่ากันนะครับ ถ้าคุณที่ไม่คุ้นเคยนะครับกับ Tesla Pi นะครับ บอกได้เลยว่าข่าวลืออันนี้มานานมากแล้ว คุณคงจะรู้จัก Tesla นะครับบริษัทที่ทำรถไฟฟ้านะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยยอดขายถล่มทลายนะครับ แล้วก็ Elon Musk นี่คือเขาสุดยอดละไม่ต้องไปพูดถึงอื่นๆเลยนะครับ คือไปดาวอังคารนู่นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวมานานมากแล้วว่าเขากำลังทำโทรศัพท์อยู่นะครับ ชื่อว่ารุ่น Pi นะครับ ก็คือ Tesla Pi นั่นเองนะครับ โทรศัพท์ Tesla Pi เนี่ยจริงๆแล้วมันมีอะไรที่แบบว่า detail เยอะมากเลย เดี๋ยวผมมาทำคลิปเจาะเฉพาะตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าข่าวลืออันนี้เป็นอะไรที่แบบว่า ได้ยินแล้วแบบหลายคนที่บอกว่าเป็นมันไม่ได้หรอก มันคงจะไม่ถึง ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างเช่นว่า มันสามารถ เป็นโซล่านะครับ ก็คือชาร์จแบตนะครับ ด้วยแสงพระอาทิตย์ได้นะครับ แล้วก็ โทรจาก satellite นะฮะไม่ไปที่ไหนก็จะมีคลื่นในหมด คุณจะไปอยู่เป็นภูเขาในป่าหรืออะไรเนี่ย คุณก็สามารถที่จะมีคลื่นที่จะโทรได้นะครับ แล้วก็ใช้ขุดเงินคริปโตได้ด้วยนะครับ ใช้ฝังชิปในสมองคน แล้วก็สามารถที่จะ สั่งให้โทรศัพท์ทำงานได้ด้วยอะไรแบบนี้นะครับ อะไรพวกนี้มันเยอะมาก ซึ่งมันแบบว่าโอ้โห มันใช่เหรอ เราจะทันเห็นจากที่เราเคยเห็นในหนังเนี่ย ในโลกปัจจุบันนี้ในยุคของเราเนี่ย เราจะทันเห็นไหมอะไรเนี่ยนะครับ ข่าวลือออกมานานมากแล้ว คิดว่าจะมาให้เราเห็นแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปคุยเรื่อง Tesla Pi ที่หลังในคลิปอื่นเลยนะครับ เพราะมันมีรายละเอียดเยอะมาก แต่วันนี้เราลองมาเทียบกันก่อน 2 รุ่นนี้นะครับ iPhone 14 Pro Max ก็ยังไม่ออกนะฮะ จะออกปลายปีนะครับ ช่วงเดือนกันยานะครับ แล้วก็ Tesla Pi นะครับ มีข่าวลือหนาหูมาก ว่าจะมาเดือนธันวาปีนี้เหมือนกันนะครับ จะมาหรือไม่มาผมก็ไม่ทราบได้นะครับ อันนี้ก็คือว่าไปเอาจากแหล่งข้อมูลนะฮะ ที่ เขาแชร์กัน ออนไลน์นี่แหละครับ แล้วก็ไปดูจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะฮะ แล้วก็มาแชร์ให้คุณได้ฟังกันนะครับ คราวนี้เราลองมาเปรียบเทียบกันดูนะครับ ชนกันเลยนะครับ ตัวต่อตัวเฉพาะเอาตัวที่หลักๆนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็คือวันวางจำหน่ายนะครับiPhone 14 ก็คาดว่าจะวางจำหน่ายในเดือนกันยาปีนี้นะครับ ส่วน Tesla Pi ก็มีกระแสมาว่าจะวางจำหน่ายในเดือนธันวานะครับคราวนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ เรื่องขนาดของจอนะครับ iPhone 14 เนี่ย จอจะเล็กกว่า Tesla Pi นิดหนึ่งก็คือประมาณ 6.7 นิ้วนะครับ ส่วน Tesla Pi ก็จะประมาณ 6.9 นะครับ แล้วก็ resolution นะครับ iPhone 14 จะเป็น 1284 คูณ 2778 นะครับ ส่วน Tesla Pi ใหญ่กว่านะครับ ก็คือ 1344 คูณ 2772 นะฮะ เพราะฉะนั้นความละเอียดก็จะดูดีกว่านะครับ ส่วน Operating System นะครับ iPhone นะครับก็คงจะเป็น iOS 16 ส่วน Tesla ก็จะเป็น Android 12 นะครับ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะครับ iPhone ก็ยังสู้ Tesla ไม่ได้นะครับ รวมถึงความเร็วในการชาร์จด้วยนะฮะ iPhone ยังแค่ 25 วัตต์ ส่วน Tesla นี่ 65 วัตต์แล้วนะครับคราวนี้ลงมาดูเรื่องที่ หลายคนเวลาจะซื้อโทรศัพท์เนี่ยจะต้องให้ความสนใจสำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ย iPhone 14 นะครับ จะ ขยายขึ้นเป็น 48 เมกะพิกเซลแล้วนะครับสำหรับกล้อง wide angle ที่เป็นกล้อง main นะครับ แล้วก็รูรับแสงจะได้ต่ำถึง f 1.6 นะครับ แล้วก็กล้อง telephoto นะครับ ก็คือ 12 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.0 แล้วก็ ultra wide นะครับ ก็คือ 12 เมกะพิกเซลนะครับ แล้วก็ f 1.8 นะครับ ส่วน Tesla นะครับ ใหญ่กว่า iPhone มากเลยก็คือ 108 นะครับสำหรับกล้อง main กล้อง wide นะครับ 108 แต่ว่ารูรับแสงจะสู้ iPhone ไม่ได้ก็คือ f 1.9 นะครับ ส่วนอีก 3 กล้องนะฮะคือ Tesla นี่มีทั้งหมด 4 กล้องนะครับ อีก 3 กล้องก็คือมี 50 เมกะพิกเซลนะครับPeriscope นะครับ ก็คือเป็น telephoto นะครับ f 3.4 นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เป็นกล้อง ultra wide นะครับ ก็คือ 50 เมกะพิกเซลนะครับ f 1.8 นะครับ และก็มีแถม มาตัวหนึ่งก็คือเป็นกล้อง macro นะครับ ก็เป็น 5 เมกะพิกเซลแล้วก็ f 1.8 นะครับ คราวนี้มาดูถึงกล้องหน้านะครับ กล้องหน้านะครับ iPhone อยู่ที่ 12 เมกะพิกเซลนะครับ f 2.2 นะครับ แต่ Tesla นี่ได้ถึง 48 เมกะพิกเซลเลยนะครับ คือใหญ่มากแล้วก็ f 2.2 ด้วยนะครับ แต่มีข้อแปลกอยู่อย่างหนึ่งจากข่าว ลือที่ได้มานะครับ ก็คือว่า iPhone เนี่ยนะครับวิดีโอเนี่ย จะถ่ายได้ถึง 8K นะครับ แล้วก็ถ่ายได้ที่ 30 เฟรม per second นะครับ ส่วน Tesla เนี่ยจะได้แค่ 4K แล้วก็ได้ที่แค่ 60 เฟรม per second เท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆ ลองเปรียบเทียบกันคร่าวๆนะครับ ก็มีดีกว่า ด้อยกว่าอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ยังเปรียบเทียบกันยาก เพราะว่าทั้งสองรุ่นนี้ยังไม่มีการออกมาให้เราได้ลองใช้นะครับ จริงๆจังๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นข่าวลือแล้วก็เป็น system ที่แบบว่าเขาข่าวที่เขากลั่นกรองมานะครับหลายๆอย่าง Tesla มีความน่าสนใจมีดูแล้วดีกว่า iPhone มากนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คนที่ใช้ iPhone อยู่เป็นประจำก็คงจะรู้อยู่แล้วว่า iOS เนี่ยมันค่อนข้างจะนิ่งค่อนข้างจะเสถียรพอสมควรนะฮะ คนที่เป็นแฟน iPhone ก็จะรัก iPhone อยู่แล้ว แต่ว่าถ้า Tesla ออกมา คุณคิดว่าคุณอยากจะเปลี่ยนใจไปลองเล่น Tesla ดูไหมนะครับสำหรับตัวผมเลยผมบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นสาวก Apple เลย ก็คือใช้ iPhone อยู่เป็นหลักนะครับ แล้วก็ใช้หลาย ๆ อย่างนะครับ ในการทำงานก็จะใช้ Apple เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือว่า iPhone iPad อะไรพวกนี้ Apple หมดเลยมันก็สะดวกใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าถ้า Tesla มันออกมาจริงนะครับ ก็อยากจะมีโอกาสลองใช้มันดูสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าจะลองใช้ไหมนะครับ ก็ทักทายเข้ามาคอมเมนต์เข้ามานะฮะผมอยากจะรู้ว่าคุณคิดว่ายังไงนะฮะส่วนคุณที่ชอบเกี่ยวกับงานวิดีโอนะครับ ช่องนี้มี playlist ให้คุณแยกเจาะไปดูเป็นเรื่องๆได้เลยนะครับ ชอบเรื่องอะไรชอบเรื่องถ่ายรูป อยากดูเบื้องหลัง แวะไปดูแยกไปดูต่างหากเลยตามที่คุณชอบได้ที่ช่องนี้นะครับ ก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ทักทายเข้ามานะครับ กดไลค์กดแชร์ฝาก Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat. Testify the motion. Loving this devotion. Live it up, live it up, live it up, sweet emotion.